สวัสดีค่ะ ฉัตรสุวรรณค้าไม้นะคะ วันนี้เช็คเก็บรายละเอียดนะคะ เพื่อที่จะนำส่งคุณลูกค้าอีกเช่นเคย คุณลูกค้าชอบเป็นบานคู่นะคะ ที่เห็นอยู่ก็เป็นดีไซน์ผลักออกนอกตัวบ้านเนาะนำไปเป็นประตูหน้าบ้าน มาชมกันใกล้ๆเลยนะคะ ว่าขนาดต่อบานเป็นขนาดเท่าไหร่บ้างเนาะ นี่ก็จะเป็นขนาด 82 เมตรนะคะ ช่างของเราก็กำลังเก็บงานเก็บรายละเอียดเพื่อจะเตรียมนำส่งคุณลูกค้านะคะ เราจะยิงซิลิโคนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำหรือว่าน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยซึมเข้าได้โดยตรง ใช่ไหม จะยิงตอนไหนทำเลย เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่ช่างของเราก็กำลังตรวจเช็คตรงรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมว่ามีตรงไหนที่สามารถเพิ่มเติมแล้วก็แก้ไขให้คุณลูกค้าได้อีกหรือไม่นะคะ ก็เตรียมนำส่งคุณลูกค้าที่จังหวัดยโสธรนะคะ ชุดนี้เป็นดีไซน์บานคู่ ไม้สักนะคะ เป็นไม้สักเกรดอปอบแห้งแล้วนะคะ เรียบร้อย ก็ลูกฟักเราก็จะใช้เป็นฟักหน้า6นะคะ ก็จะเป็นฟักค่อนข้างใหญ่ จะใช้หน้า4หน้า5หน้า6หน้า8หน้า10แล้วแต่คุณลูกค้าออเดอร์มานะคะ แต่ว่าตามความเหมาะสมก็จะเป็นหน้า5หน้า6ประมาณนี้นะ ที่เห็นก็จะเป็นฟักหน้า6นะคะ แล้วก็ประกอบให้ครบชุดเลย ทั้งบานพับ มือจับ ตัวกรอนนะคะ แบรนด์ที่เราใช้ก็จะเป็นแบรนด์จากเยอรมันนะคะ เป็นแบรนด์จากเฮเฟเล่เนาะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มมูลค่าให้ชุดงานประตูคุณลูกค้าสวยเพิ่มไปอีกเนาะสำหรับใครนะคะที่มีงบหลากหลายก็เราสามารถทำให้ตามงบของคุณลูกค้าได้เนาะก็สอบถามเข้ามาฉัตรสุวรรณค้าไม้ของเราได้ทุกช่องทาง นี่ก็จะเป็นสี ไม้สักเนาะไม้สัก5ดาวชนิดด้านนะคะชุดนี้ ก็จะเป็นมือจับเกรด304นะคะ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จับพอดีมือนะคะ เป็นดีไซน์กลม แล้วก็ตัวกรอนนะคะ จากเฮเฟเล่ตัวนี้จะเป็นกรอนมอติสนะคะเขาก็จะเป็นตลับค่อนข้างใหญ่หนาแน่นมากๆชุดนี้เดี๋ยวให้ช่างเก็บรายละเอียดตรงข้างหน้านะคะ เรามาดูข้างหลังกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีมือจับเช่นกัน มือจับหน้าหลังเลย แล้วก็ตัวกรอนด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ชุดนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นสีงานสแตนเลสทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นกรอนนะคะ หมุนเข้าหมุนออกได้ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นกระจกนิรภัยนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็มีจุดสังเกตอยู่ ส่วนด้านหลังเนี่ย ตรงนี้เขาจะไม่ค่อยระยิบระยับ ไม่ค่อยมีแสงเนาะ ส่วนข้างหน้าเขาก็จะแสงสีก็จะเด่นกว่า นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ ข้างนอกข้างในแล้วก็การทำงานของช่างของเราเนาะ ก่อนที่จะนำส่งมอบคุณลูกค้าเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจชุดงานประตูสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ฉัตรสุวรรณค้าไม้ใครสนใจก็ทักเข้ามาปรึกษาสอบถามได้เลยค่ะ